สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้นะฮะเราอยู่กันใน Car Dealership Tycoon นะครับวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงรถ limited คันที่จะถูกนำออกจากร้านขายรถในอีก สิบสอง ชั่วโมงข้างหน้านี้นะฮะคือโมเดลของ Lamborghini Terzo Millennio นะครับผม ซึ่งรถคันนี้เนี่ยเป็น concept car ของ Lamborghini ที่เปิดตัวมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด นะฮะ เจ้า Lamborghini คันนี้เนี่ยจะเป็น hypercar ที่ทาง Lamborghini ได้ออกแบบมาไว้เพื่อจะเป็นรถพลังงานไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยที่ทางแมป Car Dealership Tycoon เนี่ยได้ update เข้ามาหลังจากกิจกรรมของฮาโลวีนผ่านมาได้ประมาณ หนึ่ง อาทิตย์นะฮะ รถคันนี้ก็ถูกเพิ่มเข้ามา ซึ่งโมเดลของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเหมือนจริงมากๆเลยนะฮะ ดูจากรูปทรงแล้วภายนอกเอยและความแรงของเขาในแมปนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะแรงมากๆเลยนะฮะ รถคันนี้เนี่ยความเร็วสูงสุดวิ่งอยู่ที่ สี่ร้อยสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง การขับเคลื่อนเป็นแบบ All Wheel Drive นะฮะ Handling อยู่ที่ เก้าจุดสี่ ถือว่าสูงมากๆ โดยที่เจ้าคันนี้เนี่ยราคาของเขานะฮะอยู่ที่ สิบสอง ล้านเลยนะครับผม โดยรถ limited ในรอบนี้เนี่ยผมมองว่ามันคุ้มค่ามากๆนะฮะกับมูลค่า สิบสอง ล้าน ในเวลาอีก สิบสอง ชั่วโมงเนี่ยเพื่อนๆรีบไปฟาร์มกันนะฮะ ถ้าใครอยากได้เนี่ยต้องขออภัยด้วยที่มาทำคลิปรีวิวเจ้ารถคันนี้ช้านะฮะ โดยที่รถคันนี้เนี่ยทำเวลาในสนาม หนึ่งส่วนสี่ ไมล์เนี่ยอยู่ที่ประมาณ แปดจุดสาม วินาทีเลยนะครับผม และก็อัตราเร่งของเจ้ารถคันนี้เนี่ยค่อนข้างสูงมากๆเลยนะฮะ หลังจากที่ผมได้ไปลองขับเล่นแล้วก็ลองใช้ในสนามต่างๆดูเนี่ย ถือว่าดุดันมากๆเลยนะครับผม ในสนาม Circle เนี่ยเขาสามารถทำเวลาได้ดีมากๆเลยนะฮะ และก็ในสนามอื่นๆ เช่นสนามวิ่งรอบเมืองนี้ก็อยู่ในเกณฑ์ตามความเร็วของเขานะครับ ถ้าเป็น เอส เอส เค นะฮะ ความเร็วปลายของเขาเนี่ยจะสูงมาก ทำให้สนามวิ่งรอบเมืองเนี่ยทำเวลาได้ดีกว่าเจ้า Lamborghini คันนี้นะฮะ เวลาเราขับเจ้าคันนี้นะฮะ ขับไปไหนเนี่ยบอกเลยว่าหล่อมากๆเลยนะฮะ และตอนนี้นะฮะทางแมปก็ได้ update ตัวแมปเพิ่มเข้ามานะฮะ เป็นทางขึ้นมาบนเขานี่เลย ซึ่งสนามที่ update เข้ามาในรอบนี้เนี่ยจะเป็นสนามออฟโรดนะฮะ ใน update นี้ก็จะมีรถ limited ที่เป็นรถออฟโรดมาด้วยนะครับผม และก็จะมีรถใหม่ที่เป็นออฟโรดเข้ามาอีกด้วยนะฮะ โดยที่คันแรกนะฮะ ก็คือ Ford Bronco คันนี้นะฮะ สำหรับใครสายออฟโรดเนี่ยต้องชอบแน่ๆนะฮะ คันต่อมาเนี่ยก็จะเป็น Toyota Tundra นะฮะ โดยที่คันนี้เนี่ยจะเป็นรถ Toyota ที่เป็นกระบะคันใหญ่ไซส์ยักษ์นั่นเอง ซึ่งสนามออฟโรดเนี่ยค่อนข้างที่จะขับยากพอสมควรเลยนะฮะ จะมีทางที่เข้าอุโมงค์แบบนี้ แล้วก็มีทาง ที่เป็นลูกรัง แต่ว่าสนามนี้เนี่ยจะเป็นสนามสั้นๆนะฮะ สนามออฟโรดที่อยู่บนเขาตรงนี้นะฮะ คิดว่าน่าจะต้อง update สายรถ drift บ้างนะฮะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมีทั้ง street sport และก็ออฟโรดมาแล้ว สาย drift ต้องมาแล้วฮะ สนามบนเขาแบบนี้เนี่ยน่าสนใจมากๆเลยนะครับ โดยรถคันสุดท้ายที่เพิ่มเข้ามานั่นก็คือ Hennessy Velociraptor นะฮะ ซึ่งคันนี้เนี่ยเป็นรถกระบะ หก ล้อนั่นเองนะครับผม ซึ่งคันนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะยาวมาก โดยที่สเปครถคันนี้เนี่ย Max Speed ของเขานะครับอยู่ที่ สามร้อยห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง และ Handling อยู่ที่ แปด การขับเคลื่อนเป็นแบบ All Wheel Drive เลยฮะ และค่าตัวของเขาอยู่ที่ สองล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น เป็นรถ limited ประจำ update นี้นะครับผม ใน update นี้ก็จะมีโค้ดที่ update เข้ามาอีกนะฮะ โดยที่โค้ดแรกนะฮะ ให้เพื่อนๆพิมพ์ว่า expansion นะครับ ซึ่งโค้ดนี้เนี่ยจะได้เงินอยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน นะฮะ และโค้ดต่อมานะฮะ ให้เพื่อนๆพิมพ์ว่า off road race นะฮะ ซึ่งโค้ดนี้เนี่ยก็จะได้เงินอีก สามหมื่นห้าพัน เลยนะครับผม โดยทางแมปนี้เนี่ยทางผู้พัฒนาเนี่ยจะมีการ update เข้ามาเรื่อยๆทุกๆเดือนเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นอีเวนต์กิจกรรมแจกต่างๆ หรือโค้ดแจกเนี่ย ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะฮะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะฮะ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย